สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกคู่หนองบัวพิชยะเล่นที่ พิชยะสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ เกมเริ่ม ฝั่งของสิงห์เชียงรายได้ครองบอลแล้วครับ เห็นสตัวขยับบอลเรียดแมนครับเซสิตข้างในอิลี่โฉบแล้วจะตามน้ำล็อกแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟของทางสุชินแล้วครับ
ล็อกสวยเลยครับ
ลูกเตะบอลสั้นเดศักดิ์หานเทศเปิดมาเข้ามืออภิรักษ์โอ้เป็กนุกเองครับมา โอ้โหต้องดูครับว่าจังหวะนี้ผู้สินเป่าเนี่ย ฝั่งของ อ๋
ได้
อได้ไปโชดเอซ่าครับเอซ่าพี่หนุน ไปเร็วไม่ได้ครับเข้าในมาผู้สินขวางเห็นว่าผู้สินได้เปรียบเอาบอลมุมนี้วางมันเหลื่อมอยู่เยอะแล้วครับอิลี่ธงยังไม่ขึ้น นะครับอิลี่ก้มหน้าหาจังหวะซัดลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบธงมาขึ้นตอน <laughs> ยิงไปแล้วนี่แหละครับ โอ้ถ้าอย่างนี้ไอ้สักแหวนหล่อเหลืองที่สองนะครับ
โอ้โห
โอ้โห ฝั่งของน้องบัว
โอ้ มันก็ <laughs>
เอารับทางซ้ายมีทางซ้ายอิลี่ตรงนี้มีสิทธิ์แต่ว่าจังหวะของทางสุชินออกมาได้ทัน แมนกับเพื่อนนะครับแมนกับอานาวินแต่ว่าจบครึ่งแรก ผาจองงูนะครับ มาเสาแรกเปลี่ยนทางมีตัวบล็อกครับโอ้โหธนศักดิ์มาบล็อกได้ทัน ผู้สินไม่ให้ด้วย
อืม
ออกแล้วครับ ย้อนสุริยาแล้วครับแทงมาใหม่ทีนี้เป็นเซรสิทธิ์ผาเลาะอาครับเลาะยาวไปหน่อยนึงจังหวะยิงดูใกล้เคียงเหมือนกัน
โอ้จะเป็นการ
ฟิลิปเป้แล้วจังหวะนี้ปากแก้ไม่ถึง เป็นสจวตที่มาแย่งไม่ได้แย่งเราให้เซซิตเลือกช่องอาครับมุมนี้ของทางองศาโดยกับทางสุชินบล็อกได้แล้วดาวที่สองฟิลิปเป้มาช่วยซ้อนได้ทันแล้วก็ว่าฟิลิปเป้บอกว่าไม่ให้
นี่องศาครับที่อาจจะจับบอลแรกแล้วหลุดเท้าไปหน่อยเลยทำให้เปิดโอกาส
โดยปาร์คจองอู เปิดพุ่งมาให้ฟิลิปเป้นี่โคกนี่ตัวโอ้โหอภิรักษ์ super save แล้วครับเตะมุมของทางหนองบัว
ขึ้นได้สูงกว่าธนวัฒน์เห็นเลยนะครับ แล้วพุ่งเข้ามุมแล้วด้วยแต่ว่าโอ้โหสปริงก็เท้าปฏิกิริยาครับของอภิรักษ์วรวงศ์ผู้รักษาประตูช่วยกู้สถานการณ์ในตาราง
องศาไปทางเสาสองมีสิทธิโชคมาที่เสาแรกแล้วคุกกี้ไปมาซ้ำได้ครับโอ้โหโดยทางสันติภาพเอาล่ะครับ
ส้มหล่นเลยนะครับจาก อีกหนึ่งตัวสำรองที่ได้มงครับสิริโชคกันหนูแล้ว โอ้โหหนองบัวนี่ในกรอบเขตโทษ ในกรอบ6หลามี6คนแต่ว่าไม่มีใคร
ตรงนี้เปิดไม่ขึ้นครับกระชอกมาแล้วจะสวนด้วยคนถึงยิงลายก็ดูว่าองศาขวามีก็ปิดเกมนี้ของทางสิงห์ลายโดยสจวต <laughs> โอ้โห
ยิงตุงเลยครับแล้วแบบนี้ ยิงไม่ได้ในฤดูกาลนี้ทั้งนั้นนะ
องศาจะฉลาดมากนะครับ <laughs> ดูปาร์คก็หมดแล้วครับนี่ครับเห็นว่า วิ่งมานำหน้าก่อนแต่ว่าหมดแล้วครับปาร์คไม่ไหวแล้ว อธิคุณ แล้วก็จบเกมเป็นว่าสิงห์เชียงรายเก็บ3แต้มได้แล้วครับ